จริงๆมันจอดไว้มีเยอะนะหลายเคสนะ
เรียกคุณใส่
เอาเหรอเอามาออกมานี่มา
โอเช็คเสริม
เอามาเช็คเสริมนะ เอามาเอาเอานี่มาเอา เขามีทองมาเลยใช่ไหมโอเค เฮ้ย ร้อนเหลือเกิน อากาศ
อ่ะ
อ่ะอธิษฐานไอ้หนู หนู ยูฮูนี่อธิษฐานก่อนโอ้โหเหี้ยหลับตาแล้วหลับแล้ว วันนี้มาด้วยกัน เดี๋ยวบอกนะ
อะไรไม่ดีก็ให้ออก
เราที่เห็นดูคลิปเยอะนะบอกอ่ะลองไหนๆก็มานั้นหลับตาวันมือห้ามลืมเลยข่าวเกิดขึ้นก็ตามนะ เวสะภุสะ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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติออกมาออกมาเวสะภุสะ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 ลงมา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  ลงมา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 อะไรลงมาลงมาเฮ้ย มึงเป็นใคร เฮ้ย อะไร พูด พูดมา มึงอยู่กับเขาทำไม มึงจะออกไม่ออกให้ผี แหมเฮียชัวหัวมาก็เจอเลยยังไงกูตีดิ้นเลยนะอีหอกครับเหม็นสาบศพผีเหลือเกินมึง เฮ้ย จะออกไม่ออก จะออกไม่ออก มึงมาอยู่ไงคุยกันไม่จะร้องไห้นี่เวน โอ้ยหน้าพี่ฮะจริงๆเลยเอานอน ขอสักสักสองทีก่อนสักเคาะทอวุฒทองไอ้สักเคาะทอวุฒทองไปครับมึงโอมะวุยพระพายพระตาหายพระทรงฤทธิ์พระสุริพัฒน์เอาอย่างสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะยกขามาโจสักเคาะทอวุฒทองสักเคาะทอวุฒทอง ไอ้ ไอ้ผี มาจากไหน คุยกันก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮียมันอยู่ผัวนี่หว่า เอาเฮ้ย พูด มาจากไหน มาจากไส เฮ้ย ไอ้ผี หืม คุยกับกูสิมันมายังไงวะอิสยาพร อะ เหรอ เอามึงมายังไง พูด มึงมาดีมาร้าย เฮ้ย ฮะ แหงอ๋อลูกเหรอ โถอีสัตว์ ลูกเหรอ ลูกอีนี่เหรอ ใช่ไม่ใช่พูดไม่ใช่อีกไอสัตว์มึงมาจากไหนเนี่ย ฮะ อ่ะลูกไปแล้วหนีใครเนี่ยผี สัมภเวสี มึงมาจากไหน เฮ้ย โอ้ยเอาประคองลุกขึ้นมาเดี๋ยวกูจะกดไว้ลุกนะกูจะนั่งก่อนลุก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 เอาลุกเลยเออมึงจับลุก จับลุกอย่าให้มันหลุดเดี๋ยวก่อนกูจับเดี๋ยวหลุดไม่ใช่หรอก มาจากไหน คุยกับกูดิหลุดไม่ใช่หรอก เฮ้ย แอะ คุยกับกูมาจากไหน เฮ้ย มึงก็มานั่งร้องไห้อะมึงเป็นญาติโกโหติกามันหรือเปล่า ฮะ ไม่ใช่อีกมึงมาจากข้างทางหรือไง หรือใครส่งมึงมา มึงจะไปไหม โอ้โหไอสัตว์เอ้ย เนาะ มึงมาได้ยังไงไอ้ผี มึงมาได้ยังไง แอะ เฮ้ย กูไม่ได้มีเวลามาถามมึงมากนะไอ้เหี้ย พูด พูดมา ไอ้ผี เฮ้ย จะพูดไม่พูด นะ เฮ้ย บอกมา เอามึงจะไปไม่ไป มึงจะไปไม่ไป ฮะเฮ้ย แอะอีหอกฮัก ไป เอาเป็นผู้หญิงผู้ชายเอา หญิงชาย อีสัตว์หญิงหรือชาย หญิงหรือชาย ผู้ชาย
ต้องแยกต้องแยก
มึงเป็นผีตายโหงอยู่แถวนั้นหรือไง ที่ตายข้างทางหรือเปล่า มึงจะเอาอะไรกับมัน จะให้มันทำอะไรไปให้แล้วมึงออกไปเนี่ย เร็วนี่คุยกันไอ้เหี้ยกูไม่อยากตีออกเอา มึงจะเอาอะไร จะเอาอะไร
มาเองหรือมีคนมาปล่อย
สัมภเวสีที่ตายแถวนั้นหรือไง ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่
เขาเพิ่งเป็นน่ะ
หรือใครส่งมา ใครใช้มาหรือเปล่า พูด ใครใช้มาหรือเปล่าไอ้ผี
ก่อนหน้านี้ไม่เป็นน่ะ
ใครใช้มาพูดมา เอาพูด บอกมาใครใช้มา เร็ว แล้วมึงมาได้ยังไงเนี่ย ไอ้ผี มึงมาจากไหนไอ้ผีผู้ชาย เฮ้ย ไอ้เวน เฮ้ย อีฮอกฮักเวสะผูสะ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 มาจากไหนบอก มึงอยู่แถวนั้นหรือไง มึงตายอยู่แถวนั้นเหรอ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่มึงตายอยู่แถวนั้นหรือไง หรือมึงมาจากไงเขาส่งมึงมาเหรอ โอ้ยสัตว์ใครใช้มาวะไอ้เหี้ยงั้นมึงกลับไปแล้วกันนะไอ้เหี้ย อ่ะโอเคไปนะ กูตีออกเลยนะเอาจับไอ้สัตว์
หนักเลย
ขี้เกียจคุยแล้วเอ้ย
ด้วย
สักขะหาวุฒทังเอ้ยสักขะหาวุฒทังเอาไฟมาหน่อยเทียนมาสักขะหาวุฒทังไม่สะเทือนเลย ขอจุดมาเลยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เว้ยแดกอยู่เนี่ยโอ้โหสัตว์มันเตรียมพร้อม ไปซะเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ผี มึงอะเออเอาเลย มึงไม่ไปใช่ไหมไอ้ผี ไป ไป ไปไหม เฮ้ย ไอสัตว์มึงไม่เกรงใจเทียนอยู่เลยไอ้เหี้ย ออกมา ไปซะ
เขาชอบปวดขาอาจารย์
ไป โอ้โหขาด้วยเอามึงไอสัตว์เกาะ
เข่าตรงหัวเข่า ตรงเข่า
ไป
เขาบอกมันขึ้นมาเป็นลูกๆเลยบางวัน
ซัดก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยใครส่งมาวะไอ้สัตว์
เขาเพิ่งเป็นเมื่อเนี่ยหนูไม่ไม่ได้ไปหาเขาประมาณสองเดือน
มาถึงก็เป็นงานงอกวนเลยชิบหาย มาแต่ละทีนี่สร้างความ ทุกข์ระทมระทวยให้กูเหลือเกินมึง ไอ้พวกนี้ไม่มีเรื่องนี่ก็ไม่มาไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหายแบบมาแบบให้เงินกูมีไหมไม่มีไอ้เหี้ยมานะกูเดือดร้อนตลอด
ก่อนหนูถูกหนูถูกรางวัลใหญ่ๆก่อน
แน่ไอ้เหี้ย ไอ้ เฮ้ยเอามานี่ถือ
มันมึนอ่ะอาจารย์
มึนชิบหายขามานี่ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู ไอ้เวน
ชื่ออะไรวะ
มึงชื่ออะไรบอกดิเวสะภุสะเวสะภุสะกูนี่มึนพอได้นะมึงเนี่ย
รู้จักปะเนี่ย
ไป มึงมาจากไสใครใช้มา
ก่อนหน้านี้
เวสะภุสะเวสะภุสะดึงออกมาแล้วไอ้เชี่ยแม่งมันแทบไม่พูดเลยเนี่ยเอ้ยมึงอดทนหรือไง มึงไปได้แล้วไอ้ผีมึงจะไปไม่ไป เออ ดับเลยพี่เอา ไป ออกไปไอ้ผี
ตั้งแต่ขามายันหัวเข่าอ่ะ
เออ จะออกไม่ออก กลับไปกลับไปหาคนทำ ไปเลย ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่กูเฟี้ยวสุดแล้วไป เออ ไปเลยไอ้ผี ไป เฮ้ย เฮ้ย ออกไป เอามาแม่แทบวันโลกาวินาศครับเคนมาพี่ เคนมา เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เข้าได้ไหมเคน เฮ้ย
กินเหล้าหรือเปล่าหิวเหล้าเหรอ เบียร์บองอยู่บ้านกูอะ
อยู่เล่าเหรอ เฮ้ย
ตาย เครียด
เฮ้ย เออไป ไปเลย เฮ้ย ออกไปผี ไป เฮ้ย ไป เฮ้ย ยอมยังโอ้โหอีสัตว์ตั้งนานเพิ่งยอมอีเหี้ย ไปเลยนะ ยอมยอมแล้วใช่ไหมอีสัตว์ เฮ้ย หลุดไป ไป ไป ออกไปเลย ไป ไป ไปเลยหลุดไปหลุดไปหลุดออกไป ออกไป เออเออเก่งเหลือเกินอีสัตว์ ไอชิบหายกลับไปซะมึงไอ้เหี้ย หลุดไป หลุดออกไป เวน มีสมบัติให้ทำหรืออะไรวะ กูละงงเลยไอ้เหี้ย ฝ่ามันจะ
เขาเป็นลูกคนโต
รอ
ใช่
ฝ่ามัน
แต่เขาไม่ก็ไม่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 ได้อะไรจากจากจากพ่อแม่นะ
มันก็แปลกเว้ยไอ้เหี้ยแต่แม่งคนทำใส่นะอันนี้ไม่ใช่สัมภเวสี
นานาที่เขามีเขาก็เป็นคนซื้อเอง
ตอนแรกมันคิดว่าสัมภเวสีนะเว้ยที่กูที่กูปล่อยไว้อะกูนึกว่าไอ้เหี้ยหรือตอนแรกกูคิดว่าเป็นลูกเขาหรือแรงต่างเออ
ลูกอะ รอบนั้นมาอาจารย์ส่งไปแล้ว
ลูกกูส่งแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เออ
แล้วก็ปู่แย่งกันลงรอบนั้นน่ะ
ไอ้พวกนี้ไป ไปหาหมอก็ไม่หายหรอกพวกเนี้ย
ไม่เขาไปเนี่ยไปทุกอาทิตย์เลย
เปลี่ยนมาแล้ว
เขาปวดขา
อืม โอ้
แล้วกลางวันขึ้นเป็นลูกๆเลย
ย โอ้ยสัตว์ขึ้นไปยี่สิบคิวสิบเก้าคิวเนี่ย อ่ะสู้ วันนี้มีแต่เรื่องมีแต่อะไรก็ไม่รู้ดื้อชิบหาย มีคนใช้มานะแต่ก็ไม่รู้ว่าเองไปทะเลาะใครมาขี้เกียจรู้นะผมไล่ไปแล้วอาบน้ำมนต์ยังไงก็มาเช็คอีกทีนึงรู้ไหม อันนี้มันคือการทำของใส่ ไปอาบน้ำมนต์ก่อนค่อยมาเสริมนะโอเคไหมไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นก่อนไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเออว่าให้คุ้มครองโอเคเชิญ
อาบน้ำอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วมาเสริมดวงนะพี่
ยี่สิบมาโอ้ย บักหาเอ้ย